มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีร่วมกับคณะทำงานฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพคนไร้บ้าน จัดเวทีเสวนาวิชาการประเด็นคนไร้บ้านของจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนากลไกการบริหารจัดการในเชิงฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพคนไร้บ้านในเขตเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดจนเป็นเวทีในการนำเสนอแนวทางการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านอย่างยั่งยืน จากนั้น ดร.วรงค์ นัยวินิจ รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บรรยายหัวข้อ การพัฒนากลไกการบริหารจัดการในเชิงฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพคนไร้บ้านในเขตเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ไปนะครับณวันนั้นเนี่ย ระนะครับได้ข่าวดีจากทางสสสโดยทีมอาจารย์ปู ว่าเขาต้องการจะสำรวจ คนที่ช่วยเหลือหรือหน่วยงานที่ช่วยเหลือคนไร้บ้านในช่วงของโควิดนะฮะขึ้นมาจริงๆก็ตอนนั้นเนี่ยคือเขาก็ไม่มีข้อมูลชุดนี้เอาง่ายๆว่ามีใครบ้างที่เข้ามาช่วยเหลือในช่วงหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างเลยให้ทุนตัวนี้มา มันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่ามันช่วยให้เราสามารถดำเนินการได้โดยเฉพาะสำคัญมากๆณวันที่เราได้รับทุนคือเราเริ่มรับทุนตั้งแต่ตุลาเนี่ยเราเริ่มทำงานปั๊บเนี่ย เราไปคุยกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคนไร้บ้าน และเรามีความคิดว่าถ้าอนาคตเราจะสร้างกลไกทุกหน่วยงานเนี่ยต้องมาร่วมมือกันเพราะฉะนั้น ทีมอาจารย์ปูสสเองให้งบประมาณมาตังเนี่ยไปปลูกฝังทักษะการออมให้เขาแล้วก็มีการกู้เงินจากตรงนี้เพื่อไปลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะต่อยอดให้ชีวิตเขาดีขึ้นนั่นเองครับนี่คือทั้งหมดทั้งปวงที่เราทำนะฮะ3 ปี 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ วันนั้นวันนี้นะครับเราได้นี้ครับปี63นะครับนะฮะที่เราอันนี้มี44คนนะ63นี่คือโควิดนะฮะเริ่มโควิดนะครับนะฮะ65พีคมากคนไร้บ้านอยู่ในเขตเมืองกาญจนบุรี3เทศบาลเนี่ย53คน เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเข้ามาในช่วงนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคณะทำงานมีวิธีคิดและกระบวนการทำงานและมีความร่วมมือที่ดีขึ้นอันนี้จริงๆนะครับ ถามได้เลยอบท เทศบาลต่างๆเนี่ยเวลามีอะไรเงี้ยก็จะประสานงานเข้ามาที่ผ่านละบ้างผ่านพวกผมบ้างอะไรพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นการติดต่อกันผ่านไลน์ต่างๆนะครับภาคีเครือข่ายที่ดีขึ้นนะครับคนในชุมชนมีทัศนคติต่อคนไร้บ้านเข้าอกเข้าใจมากขึ้นอันนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจนักแต่เรากำลังพยายามทำให้มันถึงจุดนั้นให้ได้นะครับกลุ่มคนไร้บ้านเริ่มตระหนักถึงสภาพความเป็นจริงความรู้ทัศนคติพฤติกรรมความสามารถและทักษะดีขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาได้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็เขารู้สึก อันนี้เป็นเรื่องที่ละเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขารู้สึกแย่ณวันที่เขามีคนรู้จักแล้วเขาต้องไปขอทาน เขารู้สึกไม่อยากไป ทำแบบนั้นอีกแล้ว เพราะคนเริ่มเห็นเขาแล้ว มีภาพของเขาอยู่ในชุมชนแล้วนะครับ นั่นคือเหตุผลนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ จาก 53 เหลือ 21 นะครับ ที่เราเก็บได้นะครับ อันนี้วันที่ภาพนี้เป็นตอนที่ 14 มิถุนายนนะครับ ก็ตัวที่สำคัญที่สุดนี่คือที่เรามาแลกเปลี่ยนตอนแจงอัพนะครับ กับทีมของอาจารย์ตูนะครับ ก็คือตัวทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราตัวที่น่ากังวลคือตัวนี้ครับ ผู้สูงอายุที่มันมากขึ้นในสังคมเราเนี่ย และดันทะลึ่งไป คนสูงอายุพวกนี้ดันกลายเป็นคนไร้บ้านด้วย ลองจินตนาการครับ คนไร้บ้านที่อายุมาก มันบริหารจัดการยากมากครับ แก้ไขให้เขาช่วยเหลือเขายากมาก เขาไม่มีกำลังมากพอ เขาอยู่ในสภาวะโรคต่างๆนะครับ พร้อมที่จะเรียกว่า ช็อกได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ดีนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่สรุปออกมาที่เราได้คือเราต้องการกลไกนะครับ เพื่อจะเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับนะฮะ นะครับที่สามารถจัดการได้ แล้วก็มีแผนปฏิบัติการร่วม 2 ปีนะครับ สุดท้ายจริงครับสไลด์นี้ กาญจนบุรีอย่างที่ผมบอกเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะฮะ ตัวที่เรานี่คือตั้งแต่ปี 22 นะครับ 2022 กี่ปีมาแล้วล่ะนี่ 6 ปีแล้วมั้งนะฮะยังใช้ภาพเดิมอยู่นะครับ เรายังฉายภาพเดิมอยู่ นั่นคือเราต้องการสร้างไอ้ตัวฟังก์ชันกลไกฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ตอนแรกเราไม่มีตัวนี้ เราไม่มีตัวฐานข้อมูล ตอนนี้เรามีฐานข้อมูลแล้ว พอสมควรอาจจะต้องอัปเดตนะครับ เรามีตรงนี้เลข 1 เลข 2 เรามีแล้ว แต่เป็นชั่วคราวนะครับ สิ่งที่เราไม่มีคือเราไม่มีเลข 3 ครับ พื้นที่สบายใจเรายังไม่เกิดขึ้น และเราต้องการมากๆ อย่างที่ผมบอกเงื่อนไขคือใกล้เมืองใกล้น้ำนะครับ พื้นที่สบายใจทำอะไรนะครับ สามารถที่ใช้เป็นพื้นที่พัฒนาทักษะ เป็นที่พัก เป็นที่สร้างอาหารให้เขานะครับ เป็นที่สำหรับที่ ดูแลสุขภาพของเขาด้วยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับนะต่างๆเหล่านี้ ทั้งนี้นี่คือทั้งปวงที่เราอยากจะได้ให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นกลไกที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับ